สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ได้บทสรุปแล้วเนาะที่จีนเขาก็ออกข่าวกันเต็มเลยนะคะ ว่าประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ นางเอกนางพญาท้ารบนะคะ ก็เป็นของเมิ่งจื่ออี้นั่นเองอะก็ถอนหายใจโล่งอกได้บางส่วนเพราะว่าเจอแคนดิเดตรายชื่อนะคะของผู้ที่จะมาเป็นนางเอกแทนเมิ่งจื่ออี้แล้วรู้สึกว่าเอาเมิ่งจื่ออี้แล้วกันเพื่อนๆค่ะเขาน่าจะเขียนบทละครใหม่แหละอัดหวานคิดว่าไม่น่าจะเหมือนในนวนิยายต้นฉบับสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันก็มีตัวอย่างมาอย่างหลายๆเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็น คุณหนูเช่นข้าหาได้ยากยิ่งที่คุณเฉินตูหลิงเล่นนั่นก็เขียนบทขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะกับบทนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนาะก็เป็นไปได้นะอืมพวกเราก็เสพนิยายกันต่อไปนะคะมีความสุขค่ะมาดูข่าวกันดีกว่านะคะก็ confirm นะหลายๆแพลตฟอร์มเลยหนึ่งหกสามก็ confirm นะคะแล้วก็โซฮูก็ confirm จริงเขาก็ confirm ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบห้าก็คือเมื่อวานนี้นั่นแหละนะคะเขาบอกว่าในที่สุดแล้วนะคะก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะนางเอกของนางพญาท้ารบนะคะได้ถูกเลือกแล้วนั่นก็คือเมิ่งจื่ออี้นั่นเองค่ะมารับบทเซินเหมียวนะคะแล้วก็หวังเฮอตี้รับบทเชี่ยจิงสิงค่ะละครเรื่องนี้นะคะชื่อภาษาจีนใช้ชื่อว่าเทียนจิงตี้ค่ะก็กำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะนางพญาท้ารบค่ะข่าวนี้ก็สร้างความฮือฮาบนโลกออนไลน์แล้วก็โซเชียลมีเดียทันทีเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับนวนิยายต้นฉบับอาจจะคิดว่านางเอกเป็นแบบผู้ที่รบเก่งในสนามรบฆ่าฟันตีลันฟันแทงอะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยนะคะชื่อบอกว่านางพญาท้ารบแต่ว่าการรบของนางเอกของเราเป็นรบในราชสำนักในวังหลวงรบในบ้านเออรบด้วยกลยุทธ์อะไรอย่างเนี้ยนะคะไม่ได้ออกจับกระบี่ไปรบนะเออแต่ไม่รู้เหมือนกันในส่วนของบทละครอาจจะมีก็ได้นะคะสร้างให้คุณเมิ่งเจ๋ออี้ใส่ชุดเกราะซะหน่อยออกไปรบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพื่อนๆคนที่รบเก่งก็คือพระเอกของพวกเรานะคะ เชียจิงสิงนั่นเองค่ะก็จะเป็นดาวเด่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วบทละครเนาะเดาไม่ถูกเลยแต่เขาบอกว่ามีต้นฉบับเป็นนางพญาท้ารบค่ะก็ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤศจิกายนเขาก็มีบอกว่าแหล่งข่าววงในเนี่ยก็ระบุแล้วว่าเมิ่งจื่ออี้นั้นนะคะเข้าร่วมแสดงในนางพญาท้ารบราบรื่นค่ะก็จะเปิดกล้องทันทีหลังจากที่ Princess ซางปิดกล้องนะคะซึ่งจะเสร็จภายในเดือนไอ้นี่ละเดือนมกราคมนะคะปีสองพันยี่สิบหกที่กำลังจะถึงนี้สำหรับ Princess ซางค่ะนี่ทางด้านของหวังเฮอร์ตี้ได้เคลียร์ตารางงานของเขาไปแล้วนะคะสี่เดือนเพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมกับบทบาทของการเป็นเชี่ยจิงสิงนะคะก็เป็นโอกาสอันดีของดีแลนหวังนะเพราะว่าบทนี้ถือว่าดีทีเดียวมีความมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะมีความโหดแล้วก็เป็นคือจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ลูกหลานของอีกแคว้นหนึ่งแต่เขามาโต ที่อีกแคว้นหนึ่งก่อนโดยที่มีพ่อบุญธรรมเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขานั้นเป็นถึงน้องชายของฮ่องเต้ของต้าเหลียงแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับไปนะคะกลับไปแล้วเขาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็อีกแหละเพื่อนๆมีหลายเรื่องแล้วนะอย่างเรื่องอริรักลิขิตใจก็พระเอกเราก็ในเวอร์ชันละครไม่ยอมขึ้นของราชนะคะตลกมากค่ะ <laughs> ตลกมากเลยนะคะเพราะว่าในนิยายต้นฉบับเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องของราชเขาเตรียมตัวมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าในบทละครก็เปลี่ยนไปเนาะเฟิงซุยเก๋อไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์นะคะแอดวานก็ช็อกช็อกอยู่มาถ้าเป็นในเรื่องนี้นางพญาท้ารบถ้าเชี่ยจิงสิงไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์อีกนี่โอ้โหเพื่อนๆค่ะสวดส่ง <laughs> สวดส่งเพาะๆไปเลยนะคะดูดูแบบที่ไม่ต้องยึดติดว่ามีนวนิยายต้นฉบับชื่อว่านางพญาท้ารบก็ได้นะคะบอกว่าเป็นเรื่องอื่นไปเลยเนาะอืมเอาละค่ะเรียกได้ว่านะคะทีมงานสร้างก็ก็คงจะนะก็มันเป็นกระแสเยอะขนาดนี้ก็หวังว่าจะไม่ทำให้ทั้งชาวเน็ตที่เป็นกลุ่มของผู้ที่ชื่นชอบคุณดีแลนหวังแล้วก็คุณเมิ่งจื่ออี้รวมทั้งนวนิยายต้นฉบับนะคะได้แบบผิดหวังอะไรเงี้ยไม่เอานะก็ขอให้อิ่มเอมเปรมปีแฮปปี้กันทุกๆฝ่ายทุกๆกลุ่มนะคะข่าวที่ร้อนแรงที่สุดนะคะก็เรียกได้ว่ามีข่าวลือสะพัดทางออนไลน์ว่าโอ้โหค่ะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามข่าวข่าวของผู้ที่เซ็นสัญญาเป็นพระเอกก่อนก็ต้องเป็นของคุณดีแลนหวังนั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องนี้มีการต่อรองนะคะที่บอกว่าทำไมยาวนานเนี่ยก็เพราะว่ามีการต่อรองเรื่องค่าตัวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อเมิ่งจื่ออี้กับดีแลนหวังนะคะข่าววงในเขาบอกว่าได้ค่าตัวเท่าเทียมกันเพื่อนๆอืมอ่ะเราเราดู <laughs> เออก็ต้องเขียนบทใหม่ให้มันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบแหละเพื่อนๆถ้าอย่างนั้นเพราะว่าในส่วนของนิยายต้นฉบับใช่ไหมในส่วนของบทของเซินเหมียวก็จะเป็นตัวเดินเรื่องอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัวพระเอกจะหายไปช่วงหนึ่งในช่วงที่เขาไปออกศึกแล้วก็เงียบหายไปมีข่าวว่าเขาตายอะไรเงี้ยแต่ว่านางเอกของเราก็ยังคงใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินฉากอื่นๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าทำแบบนั้นปุ๊บนะคะมันก็จะกลายเป็นว่าฉากของดีแลนหวังก็จะมีน้อยกว่าของเมิ่งจื่ออี้แล้วจะมาเอาราคาค่าตัวเท่ากันได้อย่างไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นบทละครเราก็ต้องแบบเออสามารถที่จะคิดไปได้ว่าก็คงต้องมีการเขียนให้เป็นบทพระเอกนางเอกแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แสดงนำร่วมกันนะคะก็เรื่องนี้ก็แน่นอนคงจะสร้างความฮือฮาในหมู่แฟนๆนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า สำหรับบางบางกลุ่มเออบางเน็ตเขาเรียกว่าอะไรดีไม่เรียกว่าชาวเน็ตบางคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยดูก่อนนะดีแลนหวังอ่ะมีจราจรที่แบบมั่งคั่งเยอะแยะกว่าคือมีความเขาเรียกอะไรดีมีจราจรที่ดีมีแฟนคลับที่ฐานแน่นกว่าเมิ่งจื่ออี้นะทำไมต้องให้ค่าตัวเท่ากันก็มีคนหยิบยกประเด็นนี้ก็คือเขาบอกว่าเออหวังเฮอร์ตี้เนี่ยน่าจะได้เป็นแบบเออบิวหนึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเหนือกว่าบิวสองเมิ่งจื่ออี้ซีอะไรแบบนี้นะคะแต่แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆค่ะก็ไม่รู้อันนี้ความจริงข้างในไม่รู้นะคะว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรอีกไหมแต่ว่า ข่าวที่นักข่าวบันเทิงจีนเขาลงกันก็คือมีการต่อรองค่าตัวอะไรเงี้ยเท่าเทียมกันทั้งเมิ่งจื่ออี้แล้วก็ดีแลนหวังนั่นเองนะคะแล้วก็ทางฝ่ายของแฟนคลับนี่แหละที่เขาคือไม่รู้ว่าแฟนคลับจริงหรือเปล่าแต่เขาก็จะอ้างตัวว่าเขาเป็นแฟนคลับนะคะแฟนคลับของทางเมิ่งจื่ออี้เนี่ยก็แย้งเช่นเดียวกันก็รู้อยู่แล้วว่าในนิยายต้นฉบับมันเน้นตัวละครหญิงแล้วก็เน้นเกี่ยวกับความขัดแย้งในครอบครัวเพราะฉะนั้นเซินเหมียวนั้นมีบทบาทมากกว่าเชี่ยจิงสิงมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมิ่งจื่ออี้ต้องเป็นบิวหนึ่งแน่นอนอะไรประมาณนี้ก็มีการสู้รบทางทางด้านโลกออนไลน์กันนะคะระหว่างสองฝ่ายที่จีนนะระหว่างแฟนของคุณเมิ่งจื่ออี้กับแฟนของคุณดีแลนหวังเข้าใจได้ทั้งทั้งสองกลุ่มก็พยายามจะปกป้องนะผลประโยชน์ของศิลปินของตนนะคะแต่ว่าใจเย็นๆนิดนึงนะเพื่อนๆอย่าทะเลาะกันนะคะที่เมืองไทยแฟนคลับก็ควรจะส่งเสริมผลงานของทั้งคู่เลยมันต้องจับมือกันดังนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าเมิ่งจื่ออี้กับคุณดีแลนหวังเขาไม่มีปัญหาอะไรกันหรอกเขาสนิทสนมกลมเกลียวกันมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแบบแฟนคลับอย่าไปทะเลาะกันนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเมิ่งจื่ออี้อายุมากกว่าก็จริงแต่ว่าเธอก็เป็นผู้หญิงที่สวยงามสง่าแล้วก็มีใบหน้าโดดเด่นนะคะก็ไม่ใช่เซินเหมียวในอุดมคติของเอ่อของแอดวานก็ไม่ใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงฝีมือการแสดงหรืออะไรเงี้ยก็คือเออใช่ก็ได้ก็คือมันจะมีสองช่วงชีวิตไงของเซินเหมียวเพราะฉะนั้นถ้าบทที่เหมาะนะคะกับทางเมิ่งจื่ออี้นี่ก็น่าจะเป็นบทในช่วงที่ที่สองอ่ะอืมที่แบบโอ้ ที่กลับมาแล้วแล้วก็แบบเออพร้อมมากเออพร้อมมากที่จะไปอยู่ต้าเหลียงอะไรประมาณนี้นะมันมันเหมาะกับบทตรงนั้นเออช่วงนั้นนะคะก็มีความแข็งแข็งของความของนิสัยอะไรแบบนี้แล้วก็ของการแก้แค้นความฉลาดนะคะเราก็ต้องรอดูแล้วกันซึ่งจริงแล้วเธอก็แสดงผลงานมาได้ดีจากเรื่องบุปผาเหนือลิขิตเช่นเดียวกันนะคะก็คือดูอ่อนโยนภายนอกแต่ว่าภายในมีความแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็บทละครไม่รู้จะให้มีเซินเหมียวแบบที่มีโอกาสฟื้นคืนชีพหรือเปล่าหรืออาจจะสร้างอะไรที่เป็นพล็อตขึ้นมาแบบต่อเนื่องเลยก็ได้แต่ถ้าต่อเนื่องเลยอ่ะมันไม่เจ็บเพื่อนๆอืมมันต้องเจ็บเหมือนเซินเหมียวเมื่อชาติที่แล้วมันถึงจะรู้ว่าทำไมนางพญากลับมาคราวนี้ต้องท้ารบ รบดะไปหมดเลยนะคะแต่ว่าลบในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงแล้วก็การแก้ไขโชคชะตาที่เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อชาติที่แล้วนั่นเองค่ะอ่าละค่ะของเมิ่งจื่ออี้นะคะทรัพยากรดีมากนะเพื่อนๆโอ้โหค่ะก็บอกได้เลยมีละครนะที่สต็อกเอาไว้ที่ถ่ายเสร็จแล้วสองเรื่องแล้วก็กำลังถ่ายอยู่อีกหนึ่งเรื่องคือ Princess Sang เธอมีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะคะอย่ามาอย่ามาแบบว่ารังแครังคัดเมิ่งจื่ออี้นะว่ามีการจราจรไม่ดีเธอได้รับการบอกใส่ทรัพยากรอย่างดีจากทาง investor แล้วก็ผู้ดูแลเลยนะคะเธอนั้นมีผลงานรออยู่หลายเรื่องเลยนะคะส่วนทางด้านของคุณดีแลนหวังเนาะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ยัง มีไอ้นั่นใช่ไหมต้าเฟิงซีซั่นสองใช่ไหมคะเห็นว่าถ่ายทำกันไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องเดียวเรื่องนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวเปิดกล้องเรื่องนี้อีกนะคะในเดือนมกราคมเดี๋ยวเรารอดูเนาะในเดือนกุมภาหรือไม่ก็มกราพอจะให้คุณเมิ่งจื่ออี้พักสักแป๊บหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะคะเพราะฉะนั้นการมาร่วมกันนะคะของสองท่านนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีก็อย่าอย่าทะเลาะกันสำหรับแฟนคลับเพราะว่ามีโอกาสที่จะปังปุริเย่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะเจ้าภาพเนาะ Investor หลัก New Classic Media นะคะเจ้าภาพหลักร่วมมือกับทางไอ้นี่ค่ะร่วมมือกับทาง Tencent Video นะคะโปรเจกต์นี้นะคะก็น่าจะมีเงินมีทองก็บอกแล้วก็ชื่อของ New Classic Media เนาะเขาก็แบบรักษาหน้าตาของเขาโปรเจกต์ก็ตั้งเป็นแบบ S plus นะคะเพราะฉะนั้น Tencent Video ก็เข้ามาร่วมด้วยอย่างใช้คำว่าภูมิใจนำเสนอเลยนะคะโอ้ยเรื่องนี้ <laughs> บอกเลยนะเออชื่อเดิมมาประมาณเอ่อเข้าปีที่สี่อ่ะก็เป็นชื่อของน้องเจ้าลู่ซือนะคะก็แบบ <laughs> เออเจ้าลู่ซือเป็นเสินเหมี่ยวที่เดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับแล้วก็มีบางท่านก็ถามว่าเจ้าจินไม้ได้ไหมโอ้จริงๆแล้วเจ้าจินไม้ก็ได้นะเพื่อนๆก็เป็นผู้หญิงแบบตาโตๆแล้วก็เป็นคนแบบตอนแรกแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรเออเป็นคนที่มีความรักใสๆโน่นนี่แต่ว่าก็โดนกระทำเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งเปลี่ยนเป็นคนที่มีความมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรอย่างนี้แต่พอดีว่าบทของน้องเจ้าจินไม้ที่เคยเล่นมาในเวอร์ชันละครเนี่ยยังไม่มีเรื่องไหนที่น้องเขาลองเล่นแบบร้ายๆอ่ะเล่นแบบนางเอกร้ายยังไม่มีนะคะก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นแบบประกายของน้องสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าได้ไหมเจ้าจินไม้ได้นะเออถ้ามองจากในนวนิยายต้นฉบับแอดวานก็ว่าได้อีกหนึ่งคนเลยทีเดียวนะคะอ่ะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ได้เมิ่งจื่อวี่แล้วเพื่อนๆก็ก็ยังดีกว่าชื่ออื่นๆเนาะก็เขาบอกว่าถ้าไม่เป็นเมิ่งจื่อวี่ก็จะเป็นห่วงอี้เป็นน้องห่วงอี้หรือไม่ก็เป็นเจียงอี้อี้นะคะซึ่งสองคนนั้นยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะมันจะเป็น S plus ได้อย่างไรถ้าแบกอยู่คนเดียวให้ดีแลนหวังแบกอยู่คนเดียวมัน S plus มันไม่ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆมันต้องเอาเมิ่งจื่อวี่มาช่วยกันแบกนะคะเอาละค่ะก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดึงดูดให้พวกเราดูเนาะแล้วก็ถ้าจะทำเป็นสองเวอร์ชันก็คือแยกไปเลยให้ชัดเจนแต่ความเข้มข้นก็คือความเข้มข้นน่ะก็ไม่ควรจะห่างไปจากนวนิยายต้นฉบับคำว่าสองเวอร์ชันก็คือมันควรจะแบบควรจะดีทั้งสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันนิยายของเขามันดีอยู่แล้วมันยืนพื้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแต่งบทละครให้มันแปลกไปจากในนวนิยายต้นฉบับคุณต้องทำเป็นแบบให้มันมันอะให้มันมันไปกว่าเดิมหรือไม่ก็มันให้ได้เท่าเดิมเพื่อนๆเข้าใจแอดวานใช่ไหม คือถ้าจะแต่งบทละครใหม่มันก็ต้องมีความมันมีความสนุก ไม่ใช่ว่าอ่อมแล้วทำให้เรารู้สึกโอ้ยตายแล้วนะคะเสียเสียเวลาดาราของพวกเราต้องมาเล่นเรื่องนี้อะไรประมาณนี้อะแต่ก็มั่นใจไปก่อนละกันอ่ะมั่นใจไปก่อนนะคะก็ก็คงต้องรักษาหน้าตาแหละเนาะ Tencent Video แล้วก็ New อ่า Classic Media นะคะเอาล่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดบ้างก็มาร่วมนะคะพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ